สิบ แนวคิดเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นการเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ล้วนๆ และไม่ใช่เรื่องของใครมากำหนดอนาคตแทนคุณแต่เป็นผลลัพธ์จากแนวคิดที่คุณเลือกใช้ในแต่ละวันแนวคิดที่ถูกสร้างขึ้นในหัวใจกำหนดพฤติกรรม พฤติกรรมจะกลายเป็นนิสัยนิสัย จะกลายเป็นโชคชะตาของคุณในที่สุดบทความนี้คือสิบแนวคิดสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตคุณคลี่คลายออกแบบใหม่ และพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง พร้อมขยายความแบบเต็มๆให้คุณเห็นภาพชัดเจน และนำไปใช้ได้จริงทันทีหนึ่ง เลิกโทษโชคชะตาแล้ว รับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่า งอเต็มที่หลายครั้งชีวิตเราไม่ก้าวหน้า เพราะเราเผลอมอบพลังให้สิ่งที่อยู่นอกตัวเองเช่นโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนรอบตัวหรือเหตุการณ์ในอดีต เมื่อเราบอกตัวเองว่า ชีวิตฉันแย่เพราะคนอื่นทำ เรากำลังยอมยกอำนาจให้คนอื่นกำหนดอนาคตเราไปแล้ว แต่เมื่อคุณเริ่มคิดว่า ถ้าชีวิตฉันจะดีขึ้น ฉันต้องเป็นคนลงมือทำเองนี่คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนจริง การรับผิดชอบชีวิตตัวเองทำให้คุณหยุดคิดแบบผู้แพ้เริ่มมองหาวิธีแก้ปัญหาเลิกเสียเวลาโทษใครเห็นโอกาสในปัญหาแทนที่จะจมอยู่กับมันตัวอย่างงาน ที่อยู่ไม่ดีไม่ใช่เพราะโชคไม่ดีแต่ นะเพราะเรายังไม่ upskill ความสัมพันธ์ไม่ดีไม่ใช่เพราะเจอแต่คนไม่ดี แต่เพราะเรายังไม่กล้าตั้งขอบเขตให้ตัวเอง เงินไม่พอไม่ใช่เพราะดวงไม่ขึ้นแต่เพราะเรายังไม่หาแหล่งรายได้ที่เหมาะกับยุคสมัย เมื่อคุณคิดแบบเจ้าของชีวิตทุกการตัดสินใจจะมีพลังขึ้นทันทีและความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเกิดอย่างต่อเนื่องสองเริ่มจากสิ่งเล็กๆแต่ทำให้สม่ำเสมอ จนกลายเป็นนิสัยสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนเรามากที่สุด ไม่ใช่การทำครั้งใหญ่ แต่เป็นการทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆทุกวันการออกกำลังกายหนักมากครั้งเดียว ไม่ช่วยอะไรแต่การออกกำลังกายวันละห้านาที ช่วยได้การอ่านหนังสือครั้งละครึ่งชั่วโมงสัปดาห์ละครั้งยังสู้การอ่านวันละสิบนาทีไม่ได้การเก็บเงินครั้ง และก้อนใหญ่ไม่สู้การออมแบบไม่ขาดตอนหลักจริงคือ เล็กแต่ไม่หยุด คือสูตรเปลี่ยนชีวิตที่ทรงพลังที่สุดสิ่งเล็กที่ทำทุกวันจะสะสม จนเป็นนิสัย และนิสัยคือสิ่งที่ผลักดันชีวิตไปข้างหน้า โดยอัตโนมัติ ค่อยๆเริ่มค่อยๆทำค่อยๆสร้างนั่นคือวิธีที่มนุษย์ทุกคนสร้างความสำเร็จแบบยั่งยืนสามเลือกคนรอบข้างให้ดีเพราะพลังของคนรอบตัวแกร่งกว่าที่คุณคิดคนที่อยู่ใกล้เรามีผลกับชีวิตมาก จนหลายคนไม่รู้ตัวอารมณ์ทัศนคตินิสัยความประพฤติล้วนส่งต่อกันได้ โดยธรรมชาติ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนบ่นคนลบคนชอบกลัวคนชอบตีกรอบคุณจะกลายเป็นแบบนั้น โดยไม่ตั้งใจแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนคิดบวกคนมีวินัยคนขยันคนมีเอ เป้าหมายคุณจะค่อยๆรับพลังแบบนั้นมาเช่นกันตัวอย่างง่ายๆคุยกับคนลบครึ่งชั่วโมงจะหมดแรงทั้งวันคุยกับคนมีไฟแค่ห้านาทีจะอยากทำอะไรดีๆขึ้นมาทันทีเลือกคนใกล้ตัวให้ดีเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาวไม่ต้องตัดใครทิ้งทั้งหมดแค่ให้คุณเลือกระยะห่างให้เหมาะสมให้เวลากับคนที่พาคุณเติบโตมากขึ้นลดเวลากับคนที่ทำให้คุณถอยหลังคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนสี่ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้ชีวิตเบาและเดินเร็วขึ้นหลายครั้งชีวิตเราไม่ไปไหน เพราะเราพกของหนักโดยไม่รู้ตัวทั้งคนงานปัญหานิสัยสิ่งของความคิดที่ไม่มีประโยชน์ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเพราะเพิ่มสิ่งเข้ามาเรื่อยๆแต่ดีขึ้นเพราะตัดออกจนเหลือแต่สิ่งสำคัญจริงๆลองถามตัวเองตอนนี้ว่างานนี้ยังสำคัญกับอนาคตไหม คนนี้ยังส่งผลดีต่อชีวิตไหมนิสัยนี้ยังควรอยู่ไหม การใช้เวลานี้ยังคุ้มไหม ถ้าคำตอบคือไม่คุณรู้แล้วว่าต้องทำอย่างไรการตัดสิ่งไม่จำเป็นออกทำให้หัวโล่งขึ้นมีพลังมากขึ้นและมีพื้นที่สำหรับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิต ห้า คิดแบบผู้ชนะไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ มนุษย์ทุกคนมีปัญหาแต่คนที่พ้นวิกฤตได้เร็วคือคนที่เลือกท่าทีต่อปัญหาได้ถูกต้องเหยื่อจะคิดว่าทำไมต้องเป็นฉันช่วยไม่ได้โชคไม่ดีเลยผู้ชนะจะคิดว่าปัญหานี้มาบททดสอบฉันฉันจะรับมือยังไงให้เก่งขึ้นต่างกันเพียงวิธีคิดแต่ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลเหยื่อจะติดอยู่กับที่ผู้ชนะจะเดินหน้าแม้จะช้าแต่เดินแน่นอนมนุษย์ที่แข็งแกร่งไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหาแต่เป็นคนที่ตีความปัญหาเป็นพลังได้ดีกว่า หก ดูแลสุขภาพก่อนทุกเรื่องเพราะนี่คือหลักฐานของชีวิตดีทั้งหมดคุณอาจมีเป้าหมายมากมายแต่ถ้าร่างกายเหนื่อยท้อป่วยง่าย สมองล้าชีวิตจะไม่ไปไหนเลยสุขภาพคือทุนชีวิตแบบพื้นฐานที่สุดและเป็นส่วนน้อยที่คนละเลยมากที่สุดการดูแลง่ายๆมีแค่สามข้อหนึ่งนอนให้พอสมองฟื้นตัวการตัดสินใจดีขึ้นอารมณ์นิ่งขึ้นสองกินดีขึ้นทีละนิดลดหวานลดมันเพิ่มโปรตีนเพิ่มผักสามขยับร่างกายทุกวันไม่ต้องฟิตเนสหนักเพียงเดินหรือยืดเส้นสิบนาทีเมื่อร่างกายดีคุณมีพลังทำงานเมื่อสุขภาพใจดีคุณมีไฟลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองทุกวันชีวิตดีจากข้างในก่อนเสมอเจ็ดโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้และปล่อยสิ่งที่เกินมือเราไปมนุษย์เสียพลังไปกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากเกินไอ ปะเช่นความคิดเห็นของคนอื่นอดีตที่แก้ไม่ได้ข่าวที่ไม่มีผลกับชีวิตคนที่ไม่เปลี่ยนแม้เราพยายามแล้ว เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนก้อนหินที่กดทับจิตใจแต่ไม่ให้ประโยชน์อะไรเลยแนวคิดคือพลังของฉันควรอยู่กับสิ่งที่ฉันจัดการได้เท่านั้นเช่นงานตรงหน้านิสัยของตัวเองวิธีคิดทักษะเป้าหมายการลงมือทำคนที่โฟกัส ถูกจุดจะเหนื่อยน้อยแต่ไปได้ไกลคนที่โฟกัสผิดจุดจะเหนื่อยมากแต่ไม่ขยับไปไหนเลยแปดลงทุนกับตัวเองทุกวันเพราะความรู้คือกำไรที่ไม่มีขาดทุนคุณอาจไม่มีต้นทุนเงินแต่คุณมีต้นทุนเวลาและความสามารถ ถ้าเรียนรู้สิ่งใหม่ได้เสมอทุกวันที่คุณไม่เรียนอะไรเลยชีวิตจะเหมือนเดิมแต่ทุกวันที่คุณเรียนอะไรใหม่ขึ้นมาชีวิตคุณได้ขยับขึ้นทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิธีลงทุนกับตัวเองง่ายๆอ่านบทความห้านาทีดูคลิปความรู้สั้นๆฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทางฝึกทักษะใหม่ทีละน้อยลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำหาแบบอย่างหรือครูที่คุณยึดถือได้การเติบโตของคนเราไม่ได้เกิดจากโชคแต่เกิดจากสิ่งที่เรายอมให้ตัวเองเรียนรู้วันละนิดเดียว แต่ตลอดไปคุณจะทิ้งห่างคนอื่นแบบไม่รู้ตัวก้าวตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้วค่อยๆเดินทีละขั้นคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะทำไม่ได้แต่ล้มเหลวเพราะไม่รู้ว่า ต้องทำอะไร เป้าหมายคือเข็มทิศของชีวิต ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมายคุณจะใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายคุณจะรู้ว่า ต้องพุ่งไปทิศไหนวิธีตั้งเป้าหมายแบบง่าย และได้ผลหนึ่งเขียนเป้าหมายให้ชัดสองแบ่งเป็นงานย่อยที่ทำได้จริงสาม ลงตารางว่าจะทำวันไหนสี่ทำทีละขั้นไม่ต้องรีบห้าเช็คความคืบหน้าเป็นรายสัปดาห์เป้าหมายไม่ต้องใหญ่แค่ชัดและสำคัญกับคุณจริงๆ เมื่อเป้าหมายชัด สมองจะช่วยคุณหาทางไปสู่มันโดยอัตโนมัติสิบเปลี่ยนคำว่า เดี๋ยวค่อยทำเป็น เริ่มเลยตอนนี้ศัตรูอันดับหนึ่งของความสำเร็จ ไม่ใช่ความจนไม่ใช่ความล้มเหลว ไม่ใช่การไม่มีโอกาสแต่คือ การผัดวันประกันพรุ่ง ชีวิตจำนวนมากไม่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะทำไม่ได้แต่เพราะไม่เริ่มสักทีคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่เริ่มแค่ห้านา นี้เริ่มแค่หนึ่งอย่างเริ่มแค่การลุกขึ้นทำแต่สำคัญที่สุดคือเริ่มตอนนี้การเริ่มทำแม้เพียงเล็กน้อย เป็นการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่า ฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้แล้ว และพลังนี้จะผลักคุณไปสู่ก้าวต่อไปเรื่อยๆสรุป ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มจากแนวคิดที่ถูกต้องความสำเร็จไม่ใช่โชคความสุขไม่ใช่อุบัติเหตุชีวิตที่ดีไม่ใช่เรื่องของบุญกรรมอย่างเดียวแต่คือผลจาก แนวคิดที่คุณเลือกใช้ ทุกวันสิบแนวคิดนี้ ไม่ใช่สูตรลับแต่คือหลักจริง ที่มนุษย์ทุกคนต้องใช้หากอยากพัฒนา หนึ่ง รับผิดชอบชีวิตตัวเอง สอง ทำเล็กๆแต่สม่ำเสมอ สาม เลือกคนรอบตัวให้ ดีสี่ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ห้า คิดแบบผู้ชนะ หก ดูแลสุขภาพ เจ็ด โฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ แปด ลงทุนกับตัวเอง เก้า ตั้งเป้าหมายให้ชัด สิบ เริ่มทำตอนนี้ยิ่งนำไปใช้เร็วเท่าไหร่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไวเท่านั้น